วันนี้เราทำอาหารนู่นนะครับ ภาคตะวันออกจนถึงภาคใต้นู่นนะครับ ชิมกันเลยครับ อร่อยสุดยอดเลยครับ วันนี้นำเสนอเมนูนี้เลยครับเพื่อนๆครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการครัวอยู่ดีกินหวานครับ วันนี้มาในเมนูนี่เลยครับ อือหือนะฮะ นี่คือวัตถุดิบสำคัญของเรากับการกินเมนูนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาติดตามดูกันแล้วกันว่าเราจะทำเมนูอะไรเกี่ยวกับผักนี่นะครับ นี่ว่าเขาเรียกว่าผักอะไรครับเพื่อนๆครับ ผักกระถินนะครับ นี่นะครับ ผักกระถินครับ เราจะมากินกับผักกระถินนี่แหละนะ เมนูของเรานะครับก็วันนี้พี่นันเกิ้มนะครับ มาในช่วงของพบค่ำแล้วค่ำๆแล้วนะครับ ช่วงนี้อีเวนต์เยอะเยอะนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ เห็นเพื่อนๆหลายคนคอมเมนต์มานะ อยากดูอาหารพื้นเมืองอาหารเหนือนะตอนนี้แต่ตอนนี้พี่นันเกิ้มได้หลายเมนูละนะครับกำลังหาวัตถุดิบอยู่ เพราะว่าถ้าได้วัตถุดิบครบหมดแล้วนะครับ เราก็จะได้ทำการไล่ไปทีละเมนูเมนูเมนูไปยกตัวอย่างเช่นแกงบอลแกงตูนอย่างเงี้ยนะครับ ก็เดี๋ยวเราได้วัตถุดิบครบก่อนนะ แต่ละอย่างแต่ละอย่างตอนนี้กำลังให้อุ้ยคำช่วยหาให้นะครับ ก็ถ้าได้วัตถุดิบแล้วเราก็จะเริ่มรังสรรค์เมนูพื้นบ้านอาหารเหนือๆของเราครับ เพราะว่าเพื่อนๆบอกว่า ทำอาหารเหนือบ้างนะครับ ส่วนอาหารภาคกลางเนี่ยก็แทรกๆได้ วันนี้เราทำอาหารนู่นนะครับ ภาคตะวันออกจนถึงภาคใต้นู่นนะครับ อืมนะวัตถุดิบวัตถุดิบเขาอยู่ทางนู้นนะครับเอาละครับ ก่อนที่เราจะไปบอกว่าวัตถุดิบเป็นอะไรเรามาทำสิ่งที่กินควบคู่กันไปนะครับ นั่นก็คือนี่เลยครับ เราจะมาตำน้ำจิ้มนะครับ เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ วันนี้ เราจะใส่ทุกอย่างลงไปนะครับ ในส่วนของน้ำจิ้มซีฟู้ดนั่นก็คือ กระเทียมกับพริกชี้ฟ้าแดงนะครับตำน้ำจิ้มแดงๆเหมือนแม่บ้านเขานะเสียดายวันนี้ไม่มีรากผักชีครับ เพราะว่าพี่หนันเกิ้มกินหมดไปแล้วนะครับ รากผักชีก็เอาทิ้งไปแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะโขลกแค่นี้ก่อนนะ สองอย่างก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาใส่วัตถุดิบต่อไปว่ามีอะไรบ้างนะครับ ตอนนี้ ก็โขลกก่อนนะครับ ต้องใช้เวลานะ อ่ะเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้นี่ครับละเอียดแล้วนะครับ ละเอียดแบบนี้เลยครับ หน้าตาเขาจะได้สวยงามครับ ต่อไปเรามาใส่ที่ทำให้อร่อยมากนะครับ นี่นะครับ ผงชูรสครับ โอ้โหใส่ลงไปเหมือนเสียงฝนกระทบกับสังกะสีครับกรากเลยนะครับ ก็น้ำตาลครับ น้ำตาลก็หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ นี่ครับ นะครับ ต่อไปใส่น้ำมะนาวครับ วันนี้เราจะใส่สองลูกนะครับเพื่อนๆครับ เป็นมะนาวแก่ๆแล้วนะครับสีเหลืองเลยนะครับ หรือว่ามันเขาเป็นมะนาวพันธุ์เหลืองก็ไม่รู้นะครับใส่สองลูก น่าจะเปรี้ยวน่าดูครับเพราะว่าตอนนี้แสบนิ้วมากนะครับ น้ำปลาครับสองช้อนโต๊ะนะครับ ก็บดเขาครับนวดเขาให้เข้ากัน อืมหอมน้ำมะนาวหอมหอม หอมน้ำมะนาวครับน้ำปลากลิ่นดีมากเพราะเป็นน้ำปลาขวดใหม่ เอาละครับชิมกันเลยครับ อร่อยสุดยอดเลยครับคราวนี้เดี๋ยวเราไปตามหาวัตถุดิบของเราเลยครับว่าวัตถุดิบของเราที่จะมากินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนั้นเป็นอะไรครับไปกันเลยครับ เอาละครับอย่างที่เราบอกครับว่าเราหลังจากที่เราตำน้ำจิ้มซีฟู้ดเสร็จเรียบร้อยแล้วเราไปตามหาวัตถุดิบหลักของเรานี่เลยครับเพื่อนๆครับวัตถุดิบหลักของเราครับนั่นก็คือหอยนางรมนะครับหอยนางรมนะครับส่งตรงจากตลาดร้านเมืองนะครับก็ไม่รู้ว่าร้านเมืองเขาไปซื้อที่ไหนมาแต่ที่แน่ๆก็คือว่าราคากับปริมาณเนี่ยสมน้ำสมเนื้อครับเอาละครับเดี๋ยวเราไปนั่งทานกันเลยครับวันนี้นำเสนอเมนูนี้เลยครับเพื่อนๆครับหอยนางรมทรงเครื่องนะครับเพื่อนๆไปกินกันเลยครับ มาแล้วครับได้เวลาที่เราจะมาทานเมนูหอยนางรมทรงเครื่องแล้วนะครับต้อนรับแม่บ้านสายเขียวของเรากันเลยนะครับอ่านะครับวันนี้เมนูอย่างที่บอกครับโอ้โหเพื่อนๆครับหอยนางรมทรงเครื่องครับหอยนางรมสามกระปุกนะครับแบบถูกๆครับสามกระปุกร้อย <laughs> แต่อร่อยแล้วก็แพงตรงไหนนะครับนี่ครับหอมแดงเจียวแพงกว่าหอยนางรมเลยครับนี่กระปุกห้าสิบบาทครับเพื่อนๆครับส่วนน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็มีน้ำพริกเผานะครับแล้วก็มีผักเครื่องเคียงต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นสะระแหน่นะครับกระถิน ต้นหอมนะครับแล้วก็มีมะเขือเปราะด้วยนะครับเอาละครับเราลงมือทานกันเลยดีกว่าครับกับเมนูวันนี้เดี๋ยวเราเอาพริกเผาออกมาก่อนนะครับเพื่อนๆครับถ้าเรากินในนี้เดี๋ยวมันจะ ก <coughs> ลัวมันจะเสียนะกลัวมันจะเสียครับนี่ครับพริกเผาครับ มาวางไว้ตรงนี้เลยอ่าโอเคนะครับ ลงมือทานกันได้เลยครับกับเมนูวันนี้ครับหอยนางรมทรงเครื่องครับเราก็จะเริ่มต้นจากหอยนางรมพี่นันเกิลขอตัวใหญ่เลยครับนี่คำแรกขอแบบเหมาเหมาครับนี่ครับเหมาเหมาครับอืมห้าหกตัวว่ากันไปครับดำน้ำครับดำน้ำจิ้มครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับหอมแดงเจียวโรยลงไปครับสาระแหน่หนึ่งต้นครับมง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 ชิงมงมงชิงมงนะครับอ้ายไล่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 ใส่ปากเลยนะครับเพื่อนๆครับ
เป็นอย่างไร
หอยนางรมหวานมากเพื่อนๆอืม น้ำจิ้มก็แซ่บนะครับ กระหอมแดงเจียวก็หวานนะ น้ำพริกเผาก็หอม เมนูนี้เข้ากันเข้ากันเพื่อนๆเหย เอาอย่าช้านะครับก็แปลกใจเหมือนกันเมนูนี้ดิบแต่แม่บ้านกินนะครับ เริ่มข้องใจกันแล้วไหมครับเพื่อนๆครับเพื่อนๆข้องใจกันไหมครับจะมีเมนูประมาณ สองสาม เมนูที่แม่บ้านเขากินดิบนะครับแซลมอนอย่างนี้นะครับอืม หอยนางรมนะ
เลือกกินเลือกกิน
อืมแล้วก็มีสเต็กแบบมีเดียมไม่ใช่มีเดียมธรรมดานะมีเดียมแรๆเลยนะครับอืมนี่ฮะเห็นไหมครับตาลาบตาอย่างนี้มากินนะครับเพื่อนๆเฮ้ยอืมตานี่นี่กินนะครับอืมนี่ครับไปดำน้ำครับดำน้ำ
อืม
แต่เผ็ดนะครับ แต่พี่หนันเกิ้มนี่สะใจครับนี่ครับโรยตรงนี้เลยครับ อันนี้กระถินจากที่บ้านเราเลยนะครับนี่ครับของอุ้ยคำครับปลูกไว้
อยู่ข้างโรงสี
อืม
กินข้างโรงสี กระถินนี่เหมือนสตอทางใต้ไหม <laughs> กลิ่นแรงเหมือนกัน
อืม อืมเวลาเข้าปากแล้วเคี้ยวไม่อยากกลืนครับเพราะว่ามันหวานมากนะครับละมุนมากเนาะ อร่อยอ่ะ
ขออนุญาตใช้มือยุ่มนะคะ
อืมนี่ครับน้ำพริกเผาครับอืม หอยนางรมครับหอมแดงเจียว ดำน้ำจิ้ม
อื้อหือ
ต้นหอมครับนี่เจ้าพ่อต้นหอมครับพี่หนานเกิ้มเอง อืม อืม มะเขือเปราะ อืม บอกได้คำเดียวบอกขึ้นจืดๆอืมที่จริงตลาดละเมืองมันมีตัวห้าสิบบาทนะครับมันแพงเกินไปหน่อย กลัวว่าซื้อสองตัวมันจะไม่พอกินครับ อันนี้ หนึ่งร้อย เต็มถ้วยครับแต่ถ้าไปซื้อเป็นตัวหนึ่งร้อยได้สองฝา เอาอย่างนี้ดีกว่าแต่ถ้าเราไปเที่ยวทางภาคตะวันออกภาคใต้เดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีดำน้ำจิ้ม
ถ้าไปเที่ยวขนาดนั้นแล้วแสดงว่าต้องมีมีตังค์ซื้อแล้วล่ะ <laughs>
ใช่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  โอ้ยหอมแดงเจียวสุบหมวกด้วยนี่เลยครับมะเขือเปราะครับเพื่อนๆครับ มันหืนครับมันหืนมันเปิงกันดีขนาด อืม
ใครเป็นคนคิดค้นว่าเอากระถินมากินกับหอยนางรมแล้วมันเข้ากันเนี่ย <laughs>
เฮ้ยเขากินแล้วไม่มีผักกับกินอยู่ข้างทางไม่มีผักกับก็เลยเห็นต้นกระถินขึ้นข้างทางก็เลยเด็ดลงมากินคู่เปิ้งให้ว่าเปิ้งเหรอ
คิดเอง
อืม
<laughs>
ต้องรีบกินนะครับเดี๋ยวจะไม่ทันแม่บ้านครับ อืม กินน้ำจิ้มกับหอยนางรมไปแล้วไม่เผ็ดนะครับพี่หนังเกิ้มบอกว่าไม่เผ็ดนะครับอืมกระถินกระถินครับกระถินดิมรั้วสูงขึ้นเลยบ่าปุ่มกระดังงาเลื่อยซุ้มประตูโอเยโอเย เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ครับ
ห้ามร้องเยอะ
อืม อืมอืม เพื่อนๆบอกว่าพี่หนังเกิลนี่กินเหมือนไม่เคยกินครับครับใช่ครับโอ้โหปีไหนได้กินสองเตื้อครับ ปีนี้ครั้งแรกทำไมบ้านบอกว่าหอยมันติดโควิด แม่บ้านอิ่มแล้วเหรอ <laughs> อืมเราต้องรีบถามรีบจิ้งถามครับเพื่อนแต่ว่ารอบนี้นี่ตักแบบไม่เกรงใจแม่บ้านครับอิ่มไม่อิ่มก็เรื่องของเขาครับ ความไวเป็นเรื่องของปีศาจ สาระแหน่ที่สวนครับพี่หนังเกอร์ปลูกเองนะเห็นไหมฮะสาระแหน่ของพี่หนังเกอร์มันไม่คิวเหมือนสาระแหน่ที่ซื้อมาแล้วเพื่อนๆ
มันไม่เหม็น แต่ที่เราซื้อมามันต้นสูงนะ แต่อันนี้มันต้นเตี้ยของเราอ่ะ เหมือนคนจะคนละพันธุ์กัน
อืม
แม่บ้านไม่ไหวแล้ว
อืม
เผ็ด
แม่บ้าน แม่บ้านโดนกับดักน้ำจิ้มไปครับ ดีดีครับเพื่อนๆเถอะ
เผ็ดมาก
เดี๋ยวที่เหลือนี่พี่หนังเกอร์รับผิดชอบเองครับเสียสละ
อืม
อืม นี่ครับเพื่อนๆดำน้ำดำน้ำอืมต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้โอ้ยโอ้โอ้ครับเพื่อนๆโอ้โอ้
ตอนนั้นเราไปจังหวัดอะไรนะที่มันกินแล้วท้องเสีย
จันทบุรี
<laughs> ขนาดไปถึงที่อ่ะ
ไปเที่ยวเมืองจันทร์
ตัวใหญ่ด้วยนะตอนนั้นอ่ะ
มันก็คงท้องเสียแล้วครับ มือซ้ายหอยนางรมมือขวาทุเรียน หอยนางรมคำหนึ่งทุเรียนคำหนึ่งหอยนางรมคำหนึ่งทุเรียนคำหนึ่ง
กินด้วยกัน
รอดกลับมาถึงเชียงรายก็ดีแล้ว
<laughs> แล้วกินเยอะด้วยนะ
อืมเราไปเที่ยวตอนสมัย wedding รุ่งเรืองครับตอนนี้ wedding ซบเซาครับ
ไม่ต้องไปไหนกันละ
แค่กับข้าวแต่ละมื้อยังต้องประหยัดเลยครับทุกวันนี้ อืม
กินเหมือนไม่เผ็ดเลยเหรอ
มันคงจะหวานพริกเผาครับผมว่านะ ผมเลยไม่เผ็ดเลย ไม่เผ็ดจริงๆนะครับเพื่อนๆไม่ได้โม้ไม่ได้แกล้งนะครับคำแกล้งออกสื่อนี่เผ็ดก็คือเผ็ดครับไม่เผ็ดก็คือไม่เผ็ด ใครที่ชื่นชอบเมนูหอยนางรมนะครับต้องมีความเพียรพยายามนะครับเพราะเครื่องเคียงเขาเยอะนะครับเพื่อนๆไม่ครบก็ไม่เปิงนะไม่ไม่คุ้มปาก
ถ้าไม่ครบก็ไม่อร่อย เห็นต่างประเทศเขากินลูกใหญ่ๆอ่ะ หอยใหญ่ๆ แล้วก็บีบเลมอนใส่ซีกหนึ่ง แค่นั้นก็อร่อยแล้ว
เพราะมันหวานแล้วก็
อืม
อืม
อยากไปกินเหมือนรายการของใครนะ พี่หม่อม
หม่อมถนัดแดก
<laughs> อร่อยอร่อยเลยทีเดียว
ปีนี้กำลังได้กินเพื่อนๆเถอะ
<laughs>
เอาเห็นหน่อย
อื้อหือ
ช่วงนี้กินผักกระถินจะดีมากนะครับเพราะว่าเขาจะก้านอ้วมอ้วนอวบ นะ
ไม่มีแมลงรบกวน
อืมแล้วก็เพียงก็ไม่มี
ดู เพียงนี่คืออะไร <laughs> เพียงภาษากลางมีไหม
ไม่รู้
เพรียง
เออเพียงก็ได้นี่ดิแมลงศัตรูพืชชื่อว่าเพียง
โอ้โอ้เลยทีเดียว
โอ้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  อืม
ตอนนี้อยากให้กล้องซูมให้เห็นโต๊ะเลอะเทอะมากเลยนะ
อีกสองคำอีกสองคำ
โห อะไรจะเหมาะเจาะพอดีขนาดนั้น
ยังไม่อิ่มครับเดี๋ยวกลับไปกินข้าวแห้งบ้าน
<laughs> แฮมไก่ อุ้ยคำ
อร่อยมากคำสุดท้ายแล้วเอาละครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมของเพื่อนๆนะครับก็ถ้าใครชอบเมนูนี้คลิปนี้ก็อย่าลืมให้กำลังใจกันนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับรวมถึงกดกระดิ่งนะครับให้ช่องครัวอยู่ดีกินหวานของเราด้วยนะครับพี่หนันเกิมกับแม่บ้านสายเขียวขอบคุณจัดนะครับขอบคุณจัดหลายขอบคุณมาได้มาได้โอสักตามือจิ้มได้เพื่อนๆเนอะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขนักๆครับอยู่ดีกินหวานกันกูคู่กูคนครับเจอกันใหม่ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คำสุดท้าย